มีชายคนหนึ่งเจอแรคคูนน้อยในถังขยะ เขาจึงเก็บมันมาเลี้ยงอย่างไม่ลังเล แรคคูนได้ชีวิตใหม่ โดยไม่ต้องไปหาอาหารตามถังขยะอีกต่อไป มันเรียนรู้ที่ได้อยู่กับคน และคอยช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆ เป็นค่าตอบแทนที่เลี้ยงดูมัน วันหนึ่ง มันรับขนมจากเจ้าของ และวิ่งออกนอกบ้านไป ปกติมันจะออกไปวิ่งเล่นตามภาษาแรคคูนน้อย ใช้เวลาไม่นานมาก มันก็จะกลับเข้าบ้านเอง แต่ครั้งนี้เจ้าของเห็นว่ามันออกไปนานกว่าปกติ จึงออกไปตามหามัน แล้วเขาก็พบว่ามันกำลังออกเดท เจ้าของจึงกลับเข้าบ้าน และปล่อยให้มันเติบโตจากเด็กสู่วัยรุ่น เมื่อมันกลับเข้าบ้าน เจ้าของจึงจับมันอาบน้ำทันที สิ่งที่ยืนยันว่าเจ้าแรคคูนตัวนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะวันต่อมามันได้นำขนมและออกนอกบ้านไปอีกครั้ง เจ้าของคิดว่ามันคงไปหาสาวน้อยตัวเดิม แต่เมื่อเปิดถังขยะออกมา เขาถึงกับหัวเราะลั่น เพราะเห็นลูกของเขากำลังปาร์ตี้เข้าสังคมแรคคูนอยู่นั่นเอง ยาโรสลาวานางฟ้านักกระโดดสูง การแข่งขันกระโดดสูงหญิงในโอลิมปิกครั้งนี้ สื่อต่างชาติมองว่าแชมป์โลกคนนี้ยังไงก็ต้องนอนมาแน่ๆ แต่เธอไม่ใช่แค่นอนมาเท่านั้น เธอสร้างไวรัลในโลกกีฬา ด้วยการนอนหลับในสนามของศึกโอลิมปิกในครั้งนี้ สื่อข่าวถามเธอหลังแข่งจบว่า เธอชิลเกินไปหรือเปล่า เธอบอกว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่การไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมแข่งขันนะ แต่มันคือการลดความเครียดและได้พักผ่อนไปในตัวด้วย คุณก็รู้ใช่ไหมว่าการแข่งขันประเภทลานมันใช้เวลานาน และคุณต้องอยู่ในสนามตลอดเวลา นี่อาจเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของมาโลสลาวามาอูชิกในครั้งนี้ เธอคว้าเหรียญทองให้กับชาติยูเครนของเธอได้ ด้วยความสูงถึง สอง เมตร จะนอนมาหรือมานอน เธอก็ทำให้โลกรู้แล้วว่าโอลิมปิกรอบหน้าเจอกับเธอแน่นอนด้วยดีกรีแชมป์โลกและวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีในตอนนี้ คุณเคยมีโมเมนต์ที่สุดแสนประทับใจกับครอบครัวบ้างไหม วันนี้ openworld เจอมาเล่า ยินดีนำเสนอ challenge ความน่ารักในครอบครัวที่จะทำให้คุณใจฟู challenge นี้ผมได้ไปเจอหลายๆคลิป แล้วรู้สึกชอบมาก มันเป็น challenge ที่สร้างสรรค์และให้ความรู้สึกมากมายในคลิปเดียว challenge นี้จะให้ลูกของพวกเขาถ่ายวิดีโอให้ โดยการถือกล้องมือถือ แต่เด็กๆพวกนั้นไม่รู้ว่าเขาได้ถูกแอบถ่าย reaction จากกล้องหลังของโทรศัพท์ ทำไมผมถึงชอบ challenge นี้ คุณดูแววตาของพวกเขาสิครับ มีทั้งความรัก ความอบอุ่น ความภูมิใจในตัวพ่อแม่ของพวกเขา บางคนถึงขั้นน้ำตาคลอ กับการที่เห็นมุมร่าเริงของพ่อแม่ที่มอบให้กับเขา นี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมอยากจะนำเสนอ challenge สุดน่ารักนี้ ให้เพื่อนๆที่มีลูกหลานลองไปทำกันดูนะครับ คุณอาจจะได้ reaction จากพวกเขาที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง สิงโตทะเลน้อยตัวนี้ขึ้นชายฝั่งในเมืองแคลิฟอร์เนีย คนในหมู่บ้านใกล้ๆชายฝั่งรับมันไปเลี้ยง เมื่อเห็นว่ามันแข็งแรงและโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว พวกเขาจึงตัดสินใจปล่อยมันคืนสู่ท้องทะเล แต่มันกลับไม่อยากจากพวกเขาไป มันจึงกลายเป็นของขวัญจากท้องทะเลให้กับคนในหมู่บ้าน ตอนนี้มันเหมือนสมาชิกอีกคนไปแล้ว ทุกคนต่างเลี้ยงดูมันด้วยความรักไม่ว่ามันจะเดินไปที่ไหน หรืออยากจะกินปลาของคนที่กำลังวางขาย พวกเขาก็ยินดีให้มันเอาไปได้ทุกเมื่อ ถ้ามันต้องการ มันชอบว่ายน้ำเล่นใกล้ชายฝั่งที่นอนของคนในหมู่บ้าน ก็พร้อมจะเป็นของมันได้เสมอ อาจจะว่ายน้ำมาเล่นกับคุณได้ทุกเวลา พวกเขาจึงไม่พลาดที่จะพกปลาให้มันอยู่ตลอด สิงโตทะเลตัวนี้อยู่กับคนจนมันซึมซับความเป็นคน และได้ความรักจากทุกคนที่มอบให้มันอย่างมากมาย ทุกวันนี้มันกลายเป็นเซเลบในหมู่บ้านที่ไม่มีข้อสงสัย ถ้าวันหนึ่งมันอยากจะออกสู่ท้องทะเลกว้าง ทุกคนก็พร้อมที่จะเข้าใจมัน เพราะมันก็ได้มอบความรักให้กับทุกคนมามากพอแล้วเช่นกัน
ครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบหนูจะยอมแลก
ร่างกายของหนูพังไปทั้งตัวแล้ว ทั้งเอ็นขาด ลูกสะบ้าพัง สะโพกก็หลวมไปหมดแล้ว ครั้งนี้หนูจะทุ่มสุดตัว หนูจะยอมแลกทุกอย่างที่หนูมี นี่เป็นคำพูดของเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นัก taekwondo ทีมชาติไทย กับการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของเธอ ณ กรุงปารีส สองพันยี่สิบสี่ เธอฝ่าฟันจนเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศที่ต้องเจอกับนักกีฬาจีนพี่เทนนิสรู้มือเป็นอย่างดีว่าสาวจีนคนนี้ก็มีดีพอที่จะชนะเธอได้เช่นกัน เธอจึงตั้งใจในการชิงครั้งนี้เป็นพิเศษ ยกแรกเทนนิสชนะไป หกต่อสาม คะแนน ยกที่สองฝั่งสาวจีนเป็นฝ่ายชนะไป สามต่อสอง คะแนน จึงต้องมาชิงกันในยกสุดท้าย เป็นฝ่ายของน้องเทนนิสที่สามารถทำคะแนนได้ดีกว่า เตะเข้าหัวสาวจีนสองครั้งติดทำให้เธอชนะไป หกต่อสอง คะแนน น้องเทนนิสถึงกับปลดปล่อยความกดดันและความดีใจที่เธอสามารถส่งท้ายโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของเธอได้อย่างสวยงาม ด้วยการคว้าเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยในศึกโอลิมปิกครั้งนี้ เหรียญนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่เธอเท่านั้น แต่ในเวลาตีสองของบ้านเรา เชื่อว่าชาวไทยหลายล้านคน ต่างรอให้กำลังใจเธออยู่อย่างแน่นอน มันจึงมีความหมายกับคนไทยด้วยเช่นกัน เพราะเจ้าวิวกุลวุฒิที่เพิ่งเข้าชิงเหรียญทองแบดมินตันชายเดี่ยวก่อนหน้านี้ ก็พลาดท่าในรอบชิงอย่างน่าเสียดาย ความหวังเหรียญทองมันจึงตกมาอยู่ที่น้องเทนนิสอีกครั้ง แล้วเธอก็ทำมันได้สำเร็จ ภาพที่น้องเทนนิสก้มลงกราบโค้ชเช เป็นภาพที่ประทับใจไปทั่วโลก โค้ชเช โค้ชที่ทำให้น้องเทนนิสทะยานเป็นมือหนึ่งของโลกในรุ่นของเธอ สัญชาติไทยที่โค้ชเชเพิ่งได้มา มันตอบในตัวแล้วว่าโค้ชเช รักนักกีฬาและประเทศไทยมากแค่ไหน การก้มกราบของน้องเทนนิสจึงเป็นคำตอบแทนนักกีฬา taekwondo ไทย ว่าพวกเขาเชื่อมั่นในตัวโค้ชคนนี้ และรักในโค้ชเชมากเพียงใด โค้ชเชสะบัดธงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจ เพราะครั้งนี้เขาคือคนไทยอย่างเต็มตัว น้องเทนนิสเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยติด และสามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกได้ถึงสามครั้งที่เข้าร่วม แม้เธอจะประกาศวางมือหลังจบโอลิมปิกครั้งนี้ แต่เชื่อว่าชื่อของน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ จะอยู่ใน Hall of Fame ของทัพนักกีฬาไทยไปอีกแสนนาน openworld เจอมาเล่า ขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสที่ได้เหรียญทองอย่างที่ใจหวัง และขอขอบคุณความทุ่มเทของน้องเทนนิสที่มอบความสุขให้กับพวกเราชาวไทยมาโดยตลอด ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณจริงๆครับ เด็กน้อยคนนี้ขึ้นรถไฟกับแม่ของเขา ระหว่างที่เขาหยอกล้อกับพ่อของเขาที่อยู่ด้านนอกของรถไฟอย่างสนุกสนาน โดยเขายังไม่รู้ว่าเขากับแม่ต้องห่างกับพ่อไปนานแค่ไหน แต่เมื่อเด็กคนนี้เห็นท่าทีของแม่ของตัวเอง เขาก็เข้าใจโดยธรรมชาติเลยว่าแม่ของเขากำลังเสียใจ และเขาคงไม่ได้เจอพ่อเร็วๆนี้อย่างแน่นอน นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศยูเครน ที่กฎอัยการศึกไม่ให้ผู้ชายอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีออกนอกประเทศ แต่เป็นเขากับแม่ที่ต้องหนีออกมาจากเขตสงครามในประเทศ ถึงพ่อของเขาจะแสดงท่าทีว่าไม่เป็นอะไร แต่ลึกๆในหัวใจต้องห่างไกลกับลูกเมีย มันคงเป็นอะไรที่อธิบายด้วยคำพูดได้ไม่หมดอย่างแน่นอน หากเขาขอพรได้สักข้อ ในตอนนี้เขาคงอยากจะขอให้โลกนี้ไม่มีคำว่าสงครามอีกต่อไป หมาน้อยตัวนี้กำลังโดดเดี่ยวและสับสนที่ถูกทอดทิ้ง เจ้าของเป็ดตัวนี้ไปเจอมันเข้า จึงนำมันกลับมาเลี้ยง เป็ดตัวนี้รับรู้ได้ว่ามันกำลังหวาดกลัว จึงให้เจ้าหมาน้อยขี่หลัง มันดูแลเจ้าหมาน้อยด้วยความรัก จนวันนี้เจ้าเป็ดมีลูกเป็นโขยง หมาน้อยจึงอยากดูแลลูกๆของเป็ดให้เหมือนกับพี่น้องของตัวเอง หลังจากนั้นแม่เป็ดก็ได้จากเจ้าหมาและลูกๆเป็ดไป เจ้าหมาตัวนี้จึงดูแลเป็ดพวกนี้เป็นอย่างดี ถ้ามันสามารถพูดได้ มันคงบอกกับเจ้าเป็ดว่า ไม่ต้องห่วงนะแม่ ผมจะดูแลน้องๆเอง